ผมอันแรกนะครับผมเป็นข้าวหน้าหมู ชาชูนะครับผม ตัวนี้เราจะเสิร์ฟแบบนี้เลยครับผมจะเป็นแค่นี้มีอยู่3ตัวเราจะไม่เสิร์ฟถาดนะครับ โอเคครับต่อไป มันไม่มีอะไรมากต่อไปก็เป็นหมูทงคัตสึครับอันนี้เป็นเซตจะมีข้าวมีซุป ตัวที่เป็นชาเขียวก็คือไม่มี refill ครับผมเสิร์ฟแค่นี้ครับ ต่อไปก็จะเป็นข้าวไก่เทริยากิครับผมไก่ด้งครับเหมือนกันครับอันนี้ก็มีแค่2ตัวนี้ครับ ส่วนเซตหมูทงคัตสึเราจะมีซอสมา3ตัว ขวดสูงจะเป็นน้ำสลัด2ตัวแล้วขวดเล็กจะเป็นตัวซอสทงคัตสึครับผม เราจะมีสันในกับสันนอกของหมูนะครับผมแม็กหยิบสันในมา หยิบแค่ตัวนี้ตะแกรงครับเนี่ย หยิบตะแกรงนี่ออกมาตะแกรงเอาแค่ตะแกรงออกแล้วก็ตะแกรงกัน อันนี้เป็นสันในครับ ข้อแตกต่างสันในกับสันนอกก็คือสันนอกจะติดมันสันในคือจะไม่มีมันเลยจะเป็นเนื้อล้วนแต่นุ่มกว่า ครับ จะอยู่ประมาณนี้เป็นเซตผักตัวผักเราก็จะพูนอย่างนี้เลยครับ ก็จะมีอยู่แค่นี้ครับผม
โอเค